นี่มันก็มาถึงนะผมเก็บย่างนานนะ <laughs> โอ้โห เวล100แล้วนะครับไอ้นี่ก็แลกไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวผมต้องไปสลับตัวก่อน นี่ ปึ๊บ ตอนแรกเอาแครอทเพราะว่ากันโฟยไม่เวล100นะตอนนี้เวล100แล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ แต้มแบทเทิล ใกล้หมดแล้ว ปึ๊บ แน่นๆนะ สักครู่ทุกคน ปึ๊บ ปึ๊บ มาแล้วลูกจ้ากันโฟที่หนูอยากได้ เรียบร้อยเลย เอลลาก็ใกล้แล้วนะทุกคน เดี๋ยว20วันเอลลาก็เรียบร้อยแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ได้ปลดล็อกเหรียญมาอีกเหรียญนึง นี่เดี๋ยวให้ดูซับ154แล้ว ในพอร์ตถ้าเอสลาสเนี่ยไม่ต่ำกว่า155นะ คือลั่นมากอะลั่นโป้งเลยอะ เดี๋ยวนะ นี่ไงการโฟ เป็นไง นี่ก็ใกล้แล้ว ผมจะต้องรออันนี้ จริงถ้าทำอันนี้อีกเนี่ยโหขึ้นอีกเยอะอะ นี่ 19 วันสิ ได้มาอีกหนึ่งเพชร เดี๋ยวนะอันนี้มัน เดี๋ยวผมว่าจะมาโยกเหรียญให้น้องงูด้วย อือฮึ เปลี่ยนห้องเปลี่ยนเหรียญแรก อยู่ไหนเนี่ย นี่ไง ไม่ใช่ดิ นี่ปะ เดี๋ยวผมแลกกันไม่ครบหรอ ครบแล้วนี่ แล้วไปอยู่ไหน โอ้ ขออนุญาตเม้มเลย ผมจำได้มี3เหรียญไม่ใช่หรอแล้วมันหายไปไหนอ่ะ เดี๋ยวนะ โอ้ เนี่ยมันแลกแค่3นะ ผมก็รับไปแล้วด้วย ผมไม่ได้ใช้เลยนะเนี่ย มันแลกได้3เหรียญนะ หรือว่า6วะ นี่ไงปะอ๋อนี่ไง ได้6เลยเหรอ มา สวย 38 6 5 30ก็ใช้5เหรียญเหรอ ไหนๆก็ลองทำแล้วผมอยากให้มันสุดไปเลยว่ะ6 5โอ้แต่ไปมันก็ไม่ได้การันตีว่าเดี๋ยวได้3ล้วนอีก ไม่เอาดีกว่า นี่แหละ ขอไม่เอา3อ่ะ 5กับ6อ่ะ เออ ต่อไปก็ แล้วผมไปดูที่เป็นเหรียญอื่นอีกไหมเนี่ย ไม่นะเดี๋ยวนะ มีเหรียญคิงกี่เหรียญเหลืออีก1อยากทำเหรียญให้มันเป็นไข่ตัวดิ ต้องเอาเหรียญคิงจริงเหรอ ก็ได้แหละมั้ง ไคโดผมก็ยังเก็บไม่เสร็จเลยอะ โอเคไว้ก่อนดีไหม อยากได้ไคโดโล่อีกอันนึงอะ แล้วก็อีกอันนึงอาจจะเป็นเดฟ ไคโดโล่อยู่ไหนอะ โอ้เมื่อไหร่ผมจะเก็บเสร็จเนี่ยไคโดโล่อะ โอ้เหลือเศษเดียว ชีวิต ยังไม่ค่อยอยากอันนั้นนะดิเพราะมันเก็บเพิ่มไม่ได้ แล้วก็ผมรอไคโดโล่ดีรันแล้วเปิดเอา มันก็ได้อยู่นะ ตอนนี้ความเสียหาย มันตันที่30สินะ น้องงูก็จะเพิ่ม damage 30 เปอร์ แต่ผมยัง คิดว่าอย่างนี้นะคือผมไม่ค่อยอยากใช้เหรียญคิงกันดิ เนี่ยคือผมจะเว้นกลางไว้เป็นไคโดโร่นะ แล้วเหรียญน้องงูผมก็จะเอาเหรียญนี้แหละช่างมันนะไม่สนใจนะ ก็ให้ damage มันเวอร์ไปเลยเพิ่ม damage 30 เปอร์อะ สำหรับศัตรู ถ้าทำศัตรูให้เป็นติดหินได้นะ ตัวไหนไม่การสถานะโดน ยิงโคตรแรงผมบอกแค่นั้นแหละเพิ่ม30 เปอร์ ถ้าใส่5ช่องเหรอ 5 6 5 30เนาะมันตัน30ถ้าสมมติคุณทำได้6ช่องไม่ได้5ช่อง ก็คือจบเลยนะ แล้วก็ใส่ ATK 70โอ้โหลั่นเลยนะ damage นี่โคตรแรงอะ แต่มันก็ต้องมีข้อแม้ว่าทำให้ศัตรูติดสถานะหินอะเพราะงั้นมัน <laughs> ผมว่ามันจะบางมาก ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับ โอ้แต่ผมทำนี่ผมก็จะบางเหมือนกันนะ แต่ไม่เป็นไรครับขำๆแต่ไม่อยากเห็นคิง ไม่มีเหรียญตัวแทนเลยเหรอ อยากเก็บเหรียญคิงเอาไว้ทำเหรียญโยกอันอื่นนะดิ ช่างมาแล้วกันเนาะ ทำเลย โอเค นี่ก็จะได้ นี่ 27% ก็ทำอีกช่องหนึ่งไปเลยก็ได้มั้ง 3ก็ได้เหรอ พอดีเลย 30 เปอร์ คิดก่อน อ่ะ คิดก่อนนะ แต่ภาษามันน้อยไปอะดิ ใช้เลย ถ้าออกคือถามอีกรอบแสดงว่า เพื่อผมจะได้เอาไปใส่แบบได้หน่อย อันนี้ก็จะได้แบบ 16 อย่างนี้เนาะ 16 อันนี้ก็ 16 เหมือนกัน นี่มันก็จะตันละ มันจะตัน 30 นะครับ ไม่ใช่อันนี้ดิ ใช่ไหม อ้าว มันยังไม่ดี นี่ มันก็จะได้ 30 เลยนะ จะใช้ เหรียญนี้เลย คือถ้าใส่เหรียญอีกอันนึงก็ต้องเป็นเหรียญนี้แล้วอ่ะ เพราะว่าผมไม่มีเหรียญอื่นแล้ว โอ้โห แน่นอน ว่า <laughs> เหรียญโคตรเหลือง มันจะไม่เพิ่มอะไรตรงนี้นะทุกคน <laughs> มันจะอย่างนี้เลย แต่ว่า ก็เรียกว่าไงนะ สร้างความเสียหายเนี่ยมันก็จะได้เพิ่มขึ้น โอ้โห บางมากแน่ๆ ผมรู้เลยนะโค้ด โอ้โห แต่ตอนนี้มีตัวที่มันการสถานะได้ ถ้าเล่นขำๆมันก็เอาไปเล่นได้เลยนะ โคตรเหลืองอะ เหลือ 640 เพชรเลย ใช้ไป2เพชร ไม่เป็นไร ก็ถือว่าลองเหรียญใหม่นะครับ เพราะว่า ผมว่ามันก็เก็บไว้ก็ดีอะ คือ แล้วช่องท้ายก็ไปใส่เดฟหมดเลยนะ ที่จริงถ้าทำได้แบบรีจนได้ 6% ใช่ไหม มันก็จะ ดีกว่านี้เนาะ อีกออฟนึงเนี้ยก็อาจจะเอาเป็นเดฟ18มาอย่างเงี้ย สมมติอะ ได้6หมดเนาะ สมมตินี้6หมด อันนี้6 6เงี้ย แล้วก็อีอันสุดท้ายก็อาจจะเป็นเดฟ แล้วก็เลือกช่องท้ายเป็นเดฟ เดฟ เดฟ ก็จะเป็นเลือด70กับสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 30% อย่างเงี้ย มันก็จะดีกว่า ของผมก็ทำเหรียญแบบเหลืองๆนี้เลยนะ ก็ชิวๆนะครับ ยังไม่ได้ทำเหรียญแบบจริงจังนะที่จริงเหรียญผมก็เหลือค่อนข้างเยอะนะ แต่ที่จริงถ้าทำจริงจังเนี่ยมันก็ ต้องแก้เยอะอยู่ เนี่ยเหลือเยอะอยู่เยอะอยู่นะ เนี่ยอย่างของหมวกฟางเงี้ย ผมก็ยังไม่มีตัวหมวกฟางมาให้เล่นนะผมก็เลยยังไม่ทำนะ เนี่ย ส่วนอันอื่นก็ ยังไม่ได้ทำ ดีๆเท่าไหร่นะยังมีเดฟ18เหลืออยู่เลยนะ ผมยังไม่ทำนะ ผมอยากเก็บไว้ทีเดียวอ่ะ นี่สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 1% เองปกติมันให้แค่1ไงแต่นี่มันให้เยอะอยู่นะ ถ้าผมอยากเปลี่ยนจริงๆผมก็เปลี่ยนได้นะ เนี่ยผมก็สามารถเปลี่ยนได้ จริงใช้สัก18ก็ไม่แย่นะ สมมติอย่างนี้เนาะ แล้วก็อาจจะเอา ไอเหรียญนี้มาแทนอะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ป้องกันป้องกันป้องกันเนี่ย แล้วก็เอาแค่ค่าความเสียหายเพิ่มขึ้น 18% เฮ้ย10เท่าไหร่เนี่ย 16% ก็ได้ มันก็ได้เหมือนกันนะ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวรอดูคลิปแล้วกันเนาะ ผมจะลองไปเล่นดูว่ามันจะเป็นยังไงนะเพิ่มความเสียหาย เพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้น 30% มันก็จะบางกรอบนิดนึงนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องรอ ไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวผมไปวิ่งได้ไหม ต้องไปวิ่งแทนแชงค์อ่ะ โอ้23 นาที จับเวลาเลย เอาแชงค์อีกเศษหนึ่งแล้วก็ ค่อยเปลี่ยนเป็นน้องงูแล้วนะ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครที่ชอบฝากกดไลค์หน่อยละกันนะครับ มาปั้นไอดีให้ดู <laughs> อันนี้ก็เริ่มไปไกลเรื่อยๆนะ ถือว่าโอเคเรื่อยๆนะครับก็ ตรงตามแผนผมอยู่นะครับ ถือว่าไม่หลุดกรอบนะ